ฉันอยู่กับเจสมารีอ้าวอยู่อ้าวอยู่กันหมดเลย จะบังทำไมงงฮะ
มาแล้ว
เว้ย เอา
อยู่บ้านใหญ่เธอ
เอา
ฉันไม่เห็นเลยอะอยู่บ้านใหญ่อ้าวแต่มันไปไหนแล้ววะ
มันปั่นระเบิดคือ ตัวอะไรอะ
เดินไปแล้วนะเดินไปแล้ว
หมูป่า เฮ้ยเขายืนดีดกีตาร์ทำไมอะ
อ๋อ perk เธอยืนดีดกีตาร์
ยืนดีดแล้วได้อะไรอะ
เอออยู่ที่ว่ามันสุ่มได้เลขอะไร
อ๋อ
ต้องหาโทเทมไฟว่ะ มีเฮกรูน ฉันปั่นห้องวีนะ
โอเค
บ้านเล็กบ้านเล็ก มาปั่นกับฉันก็ได้
รับคำเชิญ
เดี๋ยวเราต้องหาไอ้นี่ด้วยโทเทมไฟ
เออ
ไม่งั้นเราปั่นยากมากเฮกรูน
ไม่มีตุ๊กตาอะไรด้วยเนี่ยอ๋อไอหมูมัน
ไอถอนหัวไงเธอ
โอ้ยดูลำบากชีวิตอะ
ถ้าโดนหัวจับเวลาคือต้องมาถอนนะหาจนกว่าจะเจอ ฉันไม่ชอบมันเลยนะเอาจริงอีหมูอ่ะฉันขี้เกียจหา
เออ
คือถ้าเจอหมูทุเรศทุเรศใช่ปะ มันจะใส่ที่ครอบหัวแล้วมันก็จะตามเราแบบตามเราตลอดอ่ะจนเราถอนไม่ได้อ่ะแล้วเราก็ล้มเรื่อยๆล้มเรื่อยๆเราก็ตาย
อ๋อ วายอีดอก
จริง หาโทเทมดีกว่า
ฉันปั่นต่อ
ได้ ฉันวิ่งหาโทเทมก่อน
โดนซ้ำเหรอ
ใช่เฝ้ามาก
โอ้โหอีดอก
เอาไม่ใช่โทเทมไม่นี่ว่ะ
อ้าว โอ้ยเอา
เธอเห็นปะว่าขวามือยังไม่หายฉันเจอละฉันเจอละเดี๋ยวฉันช่วย
เออ โอเค เธอช่วยเหรอหรือฉันช่วย
ฉันช่วยฉันช่วย
ว้าย มันมาตรงฉัน
เพื่อนขอถอนโทเทมแป๊บนึง เดี๋ยวไปช่วย
มันมาตรงฉัน
ได้ได้
โอ้ตีโดน โอ้
โอเคหายละ
ฉันจุกอยู่บ้านใหญ่นะ
ดีนะไอหมูนี่ไม่ใช่หมูสายเฝ้าอ่ะ
ว้ายมันไล่ฉันอยู่
โอเค
วิ่งช้ามากอีดอก
เพื่อนยังถอนหัวไม่หลุดเลยอ่ะ
ดักหน้าฉัน ถือเครื่องถือเครื่องที่ฉันปั่น
โอเคครับโอเคจ้ะ
เว้ย โดนหลอกไฟ ว้ายจะโดนแล้ว โอ๊ยอย่าไม่โดนฉันยังไม่โดน
เสี่ยวมาก
ไปไหนหรอวะ เหมือนยังวนอยู่แถวเครื่องฉันอยู่เลย ติดเหนื่อยด้วยว่าวิ่งช้าจัง
ฉันว่าฉันว่าคือว่าฉันว่าหัวเพื่อนอ่ะต้องอยู่แถวเครื่องเธอแน่เลยเว้ย
แหละมั้งมันไปแล้วนะ
เครื่องเครื่องสุดท้าย
โอ้ รอดตายเฉย ชีวิต <laughs> เสี่ยวมาก
มาหาฉันมาหาฉัน หาไม่เจอเหรอมันหาฉันไม่เจอว่ะ
อ๋อ มันไม่ได้ติดเหนื่อย มันเป็นไอ้นั่น perk กระโดดข้ามไม้นี่หว่า <laughs> ดูผิด พอเดี๋ยวยุ่งยากมาก
หาไม่เจอแต่เจอเพื่อนแรงเกินแล้วเพื่อนหัวยังไม่ได้ถอด
งงมาก ว้าย
ว่าละ
อยู่ไหนกันอะตรงแถวแถวเพื่อนเลยปะ
ใช่
โอเค
หน้าตามฉันนะ
โอเคเดี๋ยวฉันไปช่วย
Ever wonder what it's all for?
มาอยู่เพื่อนรอแป๊บนึง ตามเธอเหรอ
ไม่ไม่
ตามใครวะอ้าวตามฉันเหี้ยมากตกใจหมด
<laughs>
ฉันก็ว่าเสียงอะไร โอ้ยหนูอยากว้าย sorry เพื่อน มันทื่อไม้โอ้ชิบหายแล้วไม่มีอะไรเล่นเลยโล่งมาก จะมาอยู่ตรงหมูพกแบบแบบหมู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 ห้อยอะหมูห้อย
ซ้ำเหรอ
เปล่าเปล่าเอาไม่รู้อะอุ้ยเพื่อนจะขิด
มันกลับมาอยู่กับฉัน
ฉันพันพันยาอยู่
คือเครื่อง
ยังไม่มีใครโดนแขวนเลยมีเพื่อนอยู่คนเดียวอะก้อนเธอปั่นอยู่ไหนอะ
มันอยู่เอ่อเครื่องตรงเพื่อนโดนแขวนเลย
โอเค แล้วอุ้ยนั่นจะขิดแล้วเหรอ
กับ ใช่
โอ้น่าสงสารวะ
แล้วไง ทืบได้ปะล่ะ รอบที่ห้าเอาดิ
ฉันปั่นอยู่ตรงนี้นะบ้านบ้านใหญ่ข้างๆบ้านใหญ่อะตรงรถเคน
นี่แน
ใค่รใครวิ่งอยู่น่ะอ๋อเพื่อนวิ่งหาที่ถอดหัวอยู่ อุ้ยเพื่อนคอคอจะขาดว้ายหลุดแล้ว อีดอกดีใจกับเพื่อนด้วย หลังจากโดนมานานอุ้ยก่อน
ฉันย่อใส่มัน
หน่อย
<laughs> อุ้ยมันพยักหน้าแล้วมันครอบหัวฉันเอาดิ
<laughs> เอาแล้ว
เฮียเจอกูหน่อยมาเจอกูหน่อย
มันแคนแล้วนะ
แขวนนะแขวนนะ
โอเค ว้ายมันซ้ำเลยอ่ะเล่นมากมันรู้ไงว่าเราเก่งเกินเอาไม่ได้
จริง
<laughs> อุ้ยขิดแล้วปะ
ใช่
ฉันปั่นเครื่องเนี้ยที่โดนกระทืบเนี่ย
โอ้ของฉันจับเวลาแล้วอ่ะฉันต้องรีบไปนี่ละ
ทำไมมันจับเวลาเร็วจังอ่ะ
จริง
ทำไมเธอมันจับเวลาเร็วจังอ่ะ
จริง
มันมาหาฉัน
แม่งจับเร็วเกิน เพิ่งใส่ที่ครอบหัวเอง
เออ
แดงแล้วอ่ะใจด้วยทุกคน ฉันจะรอดไหมคะ ฉันอยู่ไหม
มันวิ่งมาแถวมันวิ่งมาหาฉัน วิ่งหาฉันอยู่ ว้ายหาไม่เจอผีโง่ <laughs> มันหาไม่เจอจะเปิดโหมดเงียบอยู่ หวาย
โอ้ไม่ใช่สามเครื่องแล้วนะ
เป็นไงล่ะเจอ Silent Mode อีดอก
มันมาเธอ
ฉันปั่นอยู่ปั่นอยู่ที่เดิมเลย
เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันตบไม่โดน โอ้โหบ้านไม้ใหญ่ใช้ไปแล้วเหรอ
ใช่ อุ้ยนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ดีต่อตัวฉันเหมือนกัน ฉันถอนมาสามเครื่องเราไม่เจอเลยอ่ะ
ชีวิตอ้าวทำไมไปโดนแขวนอยู่ไกลจัง
มันใช้ skill ส่งฉันเนี่ย
เดี๋ยวฉันไปช่วยนะ
มีเพื่อนมาละเพื่อนมาละ
โอเค หาแป๊บ มันมันกลับไปที่เดิมมันกลับไปที่เดิมมากระทืบเครื่องเฉย
ใช่ ฉันเห็นออร่ามันมันไล่ฉัน
ๆอุ้ยซ้ำอีกแล้วเหรอทุเรศอ่ะ
อืม
ฉันว่าจะคิดกันหมดเพราะว่ามันซ้ำเนี่ยแหละ
มาเถอะ โอเคเวลาหยุดไอ้นี่ละว้ายไอ้เธออยู่นี่เหรอ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันรับไม้ต่อเอง อุ้ยฉันโดน โอ้ยเนี่ย โอ้โหมีแต่ไม้ปลอม
มันรู้ว่าฉันอยู่แม่ง
อ้าว
อุบาทอ่ะมันซ้ำคือที่ปวดหัวอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยทุเรศอ่ะชิบหายแหละ
เออทุเรศอ่ะเล่นเฮี้ยจัง ไม่ได้เก่งเลยนะ
จริงแต่กูทำอะไรได้เนี่ย ฉันน่าจะล้ม ในเร็วๆนี้ อีเจคนนั้นน่าจะรอดคนเดียว
ฟิลเธอเพื่อน เธอสู้เธอยังทำได้
หรอ
ทำไมเพื่อนไม่ปั่นต่ออะ
เสร็จแล้วไง
อ๋อ
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
มันเปิดประตูบ้านใหญ่
เออ โอ้ยโดนใส่ที่เข้าหัวแล้ว
ใส่ที่ครอบหัว
แล้วถ้าเกิดเราเข้าหัวเราออกได้ปะ
แรงเกิน ถ้าไม่แดงออกได้แต่ถ้าแดงเธอวิ่งออกปุ๊บเธอหัวระเบิดเลย
วายแรงมากเพื่อนจะมาช่วยฉันไหมดูตรงแล้วนะไม่น่าจะ
ให้คุกกี้ทำนายกันอ่ะ
เออฉันว่าไม่แน่แหละอุ้ย
ก็ไม่แน่
ลองเสี่ยงได้ปะ
เนี่ยไม่เปิดประตูวิ่งมาอุ๊ยอุ๊ยมามามาวิ่งมาวิ่งมา
เออ
คือถ้าหัวเธอไม่แดงอ่ะได้อยู่อุ๊ยเดี๋ยวนะเหมือนกลับมาเหรอ
ไม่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 กลับไม่กลับ
อ๋อไม่ไปฝั่งนู้นเลย เธอต้องไปแล้วเธอต้องวิ่งออกเลยอ่ะ
จริง
แบบเพราะว่าถ้าหัวเธอแดงอ่ะ คือเธอต้องไปปลด
ฉันจะวิ่งไป
เนี่ยวิ่งตรงไปเลย ตรงดิ่งๆไปเลยก็ได้ เพื่อนมีไฟฉายม่วงเธอถ้าเธอโดนอุ้มก็น่าฉายให้ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยประตูเนี่ยแหละ เปิดออกไปเลยเธอ
ไปแล้ว
หัวยังไม่แดงเนาะ
ว้ายัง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 ไปแล้วโอ้
โอ้ยเลิศรอด
ย โอ้ ยคิดว่าจะไม่รอดละ
หัวยังไม่แดง คือคือฉันน่ะกลัวว่าเมื่อกี้สมมติกำลังจะออกแล้วแดงปึ๊ด
เออ
หัวระเบิดละ
ทุเรศนะ โอ้ยตื่นเต้นเกิน เออสองมันสองมันสวย
เออหมั่นไส้หมั่นไส้
จริงอีดอกอุบาท
ก็ไม่ได้เก่งหรอกนะคะ
เล่นซ้ำอีก
เออซ้ำเพื่อนฉันสาหง
จริง ไม่ได้เก่งแหละ
ดูดิเควนตินผู้น่าสงสารอ่ะ
จริง
เปิร์กก็มีแค่นั้นยังจะโดนซ้ำอีกอ่ะโอ้โหเศร้าเลยอ่ะ
<laughs>